สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลบ Samsung Account ในกรณีที่เราจะล้างเครื่องแต่มันติด Samsung Account เราไม่สามารถลบออกได้ ในกรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ เราจะรีเซ็ตไม่ได้ เรามาดูวิธีทำกันเลย นี่ครับ นี่ตัวนี้เราไม่สามารถลบได้เพราะเราไม่มีรหัสผ่านครับเราไม่มีรหัสผ่าน เราไม่สามารถลบมันได้ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ไปที่ Play Store ครับกดค้นหานะครับ นี่แหละผมพิมพ์ไว้แล้ว นี่มันจะขึ้น QU ตามนี้เลยนะครับ ให้มาที่แอปนี้นะครับ ครับ ผมติดตั้งไว้แล้ว ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิด ครับกดเปิดเลย เปิด ให้เลื่อนหาคำว่า นะครับให้เลื่อนหาคำว่า Samsung Account ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาเลย บางรุ่นมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ให้เรามาที่เปลี่ยนที่อยู่อีเมล แล้วกดไปคำว่า try นะครับ มันจะมีเปลี่ยนที่อยู่อีเมล รหัสผ่านอะไรเนี่ย เราไม่ต้องสนใจ เรากดมาที่คำว่าลบบัญชีผู้ใช้ปั๊บครับ มันจะเด้งกลับมาตรงนี้เราก็กดออก กดไปดูที่ตั้งค่านี่ครับ ดูที่ Account นี่ครับ Samsung Account ก็ออกไปเราสามารถรีเซ็ตเครื่องได้เลยครับผม ใครที่ไม่รู้ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้นะครับ ครับ